สวัสดีครับครูจิมมี่
สวัสดีครับ
อยากถามครูจิมมี่สั้นๆเลยครับเราจะอายุเยอะขึ้นยังไงไม่ให้ลำบากลูกหลานครับครู
เป็นคำถามที่พอได้ฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจตัวเองครับเพราะ <laughs> เหมือนตัวเองเป็นคนที่อายุเริ่มมากขึ้นแล้วยังไงไม่รู้คือแน่นอนผมเชื่อว่าคนที่เริ่มมีอายุผู้สูงวัยทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานหรอกแต่บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่บางครั้งเนี่ยเราสามารถแบบช่วยเหลือตัวเองในขั้นเบื้องต้นได้วันนี้มีคนเขาแนะนำผมนะบอกว่าถ้าเราแบบทำงานเก็บเงินมาเยอะๆนะไม่ต้องกังวลก็คือใช้เงินในการช่วยแก้ปัญหาได้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมติจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรจะใช้วิธีการพึ่งพาอาศัยตัวเองเป็นหลักลูกหลานของเราเนี่ยเขาก็มีภาระหน้าที่การงานของเขาในเรื่องของสภาวะของวัยที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่คนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปก่อนเลยคืออายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยถ้าเป็นสุภาพสตรีแล้วเนี่ยก็จะมีสภาวะเข้าสู่เรื่องของอาการหมดประจำเดือนก็จะมีสภาวะที่แปรปรวนของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายมันไม่เหมือนเดิมและการปรับตัวการ recovery ต่างๆในร่างกายไม่เหมือนเดิมก็จะเข้าสู่เบื้องต้นพื้นฐานของสภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนได้การที่จะฟื้นฟูกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ช้าลงลดลงนะครับพอเข้าสู่วัย 50 เนี่ยพวกข้อต่อต่างๆในร่างกายสภาวะกระดูกบางลงกระดูกพรุนเนี่ยบางคนน่าจะเริ่มมีปัญหาและในวัยช่วง 50 ปีกระดูกข้อต่อต่างๆในร่างกายเนี่ยจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะข้อต่อสะโพกข้อต่อหัวเข่าทำงานได้มีประสิทธิภาพลดน้อยลงจากเดิมอาจจะติดตึงแข็งตัวแล้วก็จะมีผลเรื่องของพวกความจำได้ไม่ดีเหมือนสมัยอายุน้อยๆพอเข้าสู่วัย 60 ก็เริ่มเข้าสู่วัยที่สูงมากขึ้นร่างกายเริ่มเสื่อมโทรมเรื่องของความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของร่างกายก็จะลดน้อยลงอย่างแน่นอนข้อต่อต่างๆมีสภาวะความเสื่อมมวลกระดูกลดลงบางลงและเป็นกระดูกพรุนกระดูกเสื่อม 40 50 60 เนี่ยถ้าเป็นไปได้ไปวางแผนการช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่อายุที่ยังไม่ได้มากขึ้นคือ 40 เนี่ยเราเตรียมตัวก่อนเลยมีวิธีการใดนะครับหนึ่งเลยก็คืออาหารใกล้ตัวที่สุดนะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่ทานอาหารที่มีประโยชน์ 2. การพักผ่อนที่เพียงพอ 3. อยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าอารมณ์ดีนะครับสุขภาพจิตดี 4. ก็คือออกกำลังกายมีคนแนะนำว่าศาสตร์แห่งโยคะเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เหมาะสมกับคนที่สภาวะอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ไม่หนักมากแล้วก็จะมีผลโดยตรงกับเรื่องของมวลกระดูกเพราะว่าต้องใช้ body weight ด้วยส่วนหนึ่งก็จะมีผลกับการสร้างความแข็งแรงและเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อนะครับและยังมีผลกับเรื่องของระบบต่างๆภายในร่างกายเราโดยตรงทั้งระบบการหายใจ ระบบการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย การย่อยอาหารและการขับถ่าย เรื่องพวกนี้จะมีผลโดยตรงจากการฝึกโยคะ ศาสตร์แห่งโยคะจะช่วยมากระตุ้น แล้วก็ทำให้เรื่องของระบบต่างๆ ภายในร่างกายของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถช่วยเหลือตัวเองในขั้นพื้นฐานง่าย ๆ ได้ โดยการมาออกกำลังกาย อาจจะไม่ได้โยคะก็ได้ อาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ แต่ถ้าถามผมนะที่มันครบถ้วนเนี่ยและมันเหมาะกับช่วงวัยเนี่ยผมก็แนะนำว่าการฝึกโยคะเนี่ยน่าจะทำได้ไม่ยากมากนักสำหรับคนในช่วงวัยนี้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะเหมาะสมครับ การดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเราเองนะครับ ช่วยเหลือดูแลตัวเราเองไม่เป็นภาระของใคร การฝึกโยคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ เป็นศาสตร์ที่จะช่วยทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวครับ